ในหนึ่งฤดูเนี่ย มันจะใช้ไปกับพืชไปกับผลผลิตเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนที่มันหายไปเนี่ยมันเท่าไหร่เขาถึงจะเติมเข้ามานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นหลักทั่วทั่วไป แต่ก็ ในมะเขือเทศก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ครับไม่ไม่ใช่ว่าจะใช้ไม่ได้
งั้นขอถามนิดนึงไอ้ตรงเรื่องตัวความรู้นะคะลองลองประมาณดูนะถ้ามันมีเรื่องดินเรื่องโรคเรื่องแมลงเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรอย่างนี้นะถ้าวันนี้ของเป็นมะเขือเทศเชอรี่และของกลุ่มแม่ฉุยเองเนี่ยถ้าคิดว่ายังต้องการอีกเนี่ยคืออันไหนคะหนึ่งสองสาม พอจะ ที่หมายถึงว่ายังต้อง ยังเป็นตัว ความรู้ที่มันยังน้อยอยู่ใน ในภาพรวมของกลุ่มเราอะค่ะ เพราะทางพี่มณฑาก็พาไปเติมเยอะนะ
เติมเติมไม่เต็ม
เติมไม่เต็ม
ครับ
ได้อะไรเผื่อ
จะเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่ที่ ตัวผมเองค่อนข้างจะฟันธงละนะครับว่า
มันเป็นเรื่องอะไร
เคมีเป็นสิ่งจำเป็นที่จะทำจะต้องต้องใช้นะครับเพราะต้องการคำว่า ผู้บริโภค คือตลาดอยู่นะครับเพราะตลาดก็ต้องการทั้งรสชาติต้องการทั้งคุณภาพผลผลิตที่สวย นะครับ ถ้าไม่เคมีก็ยากนะครับที่ที่จะสุ่มเสี่ยงในการการเสียหายนะครับพอพอรู้ว่าจำเป็นต้องใช้เคมีนะครับเคมีอะไรล่ะที่ที่มะเขือเทศต้องการอันนี้กลุ่มเรายังไม่รู้นะครับจริงๆก็แค่ปุ๋ยหลักๆ เอ็น พี เค ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมต่างๆจะเรียนรู้ไปไม่กี่วันก็ยังงงๆอยู่เฮ้ย ถ้า เอาเอาธาตุอาหารเหล่านี้มาเสริมความแข็งแรงกับพืช ยอมรับนะครับว่ามันลดทั้งโรคลดทั้งแมลงเพราะมันมีภูมิคุ้มกันมันแข็งแรงแล้วก็ผลผลิตมีปริมาณที่ที่สูง นะครับจากเดิมข้อมูลที่เราเคยให้อาจารย์ว่า ตามสายพันธุ์ของมะเขือเทศเชอรี่นะครับหนึ่งห้าสี่ของมอเกษตรเนี่ย สี่ถึงห้าพันกิโลกรัมเก่งละต่อหนึ่งรอบการผลิตหนึ่งข้อ บุกด้วยวิธีที่เข้าใจในการให้ปุ๋ย เข้าใจใน ในธาตุอาหารเสริมหลักรองต่างๆเนี่ยให้กับมะเขือเทศอย่างเหมาะสมเนี่ยผลผลิตมันขึ้นไปเท่าตัวเลย เป็นสิบตันเลย นะครับทำได้ยังไงซึ่ง ตัวผมเองยอมรับไม่มีความรู้นะครับพยายามเรียนรู้อยู่ซึ่งก็อยากได้ ผู้รู้ที่เกษตรกรมีความเชื่อมั่น นะครับจากเกษตรบ้างจากส่วนงานที่ที่มีความมีความรู้ที่ที่ตรงกับความต้องการเรา อยากได้มากกว่านั้นอีก
ผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ
รู้ ยังไม่พอ แหล่งล่ะ จากที่ไหนล่ะ นะครับ รู้แล้วอยากได้แหล่งด้วย เพราะแหล่งนี้สำคัญมากเพราะเป็นปัจจัยต้นน้ำเลยนะครับที่จะมา
แหล่งซื้อนะ
ครับแหล่งปัจจัยวัตถุดิบหรือว่าแหล่งเคมีที่ที่มีคุณภาพ
แหล่งซื้อที่ที่ที่ มีมาตรฐาน
คุณภาพดี
ที่ดีคุณภาพ
ราคาไม่เอารัดเอาเปรียบเกษตรกร โดยเฉพาะไม่อยากเจอคำว่าปุ๋ยปลอม
ราคายุติธรรม
นะครับ
ไอ้พวกพวกผักไฮโดรโปนิกนะครับพวกนี้จะรู้เยอะ พวกที่ทำผักไฮโดรโปนิก
ค่ะ มีประเด็นเดียวเหรอคะเป็นเรื่องเคมีอื่นๆ
เคมีในที่นี้หมายถึงปุ๋ยเคมีใช่ไหมคะ ไม่ได้หมายถึงพวกยาฆ่าแมลงอะไร อันนี้หมายถึงปุ๋ยเคมีใช่ไหม
ก็ก็มีส่วนด้วยครับแต่ยาฆ่าแมลงเรายังไปไม่ถึง
ส่วนน้อยครับ ถ้าถ้าทำเป็น ที่ที่ที่ไปดูมาเนี่ยมะมะเขือเทศแข็งแรงเนี่ย ยาแทบไม่ต้องใช้เลย
อืม ก็คือให้อาหารให้ธาตุอาหารที่เหมาะสม
ให้ ให้ธาตุอาหารที่จำเป็น
อืม
ตอนนี้ก็ต้องไปมุ่งไปที่กลุ่มที่ให้ธาตุอาหารทางน้ำ
ใช้ใช้แค่ชีวภัณฑ์ก็อยู่แล้วนะครับทั้งบิวเรียทั้งไตโคเดอร์มารวมทั้งบีทีก็อยู่แล้ว
ไตโคเดอร์มา
อืม
นะครับแทบไม่ต้องเคมีเลย
อ่ะแล้วคนที่เราไปดูนี่เขาปลูกอยู่ในกลุ่มเราไหมคะที่ว่าได้เจ็ดสิบตันเนี่ย
อยู่ครับ อยู่ อยู่อยู่
ครับแล้วก็ได้ส่วนหนึ่งชัดเจนเลยครับ ได้ใจที่จะถ่ายทอด
เขาช่วย ช่วยช่วยถ่ายทอดให้
คล้ายๆใจ Q อาสาเลยคือมาด้วยใจก่อน นะครับ
แล้วก็
แล้วก็
แบ่งเป็น วัตถุดิบ
แล้วสิบตันนี่เขาได้ในฤดูไหนอะคะ
รอบเดียวครับในฤดู
ไม่หมายหมายถึง
รอบรอบแรก
ที่นอกนอกฤดูกาลด้วย
คือคือต้นเดียวบเอ่อดอกรุ่นแรกได้ไปห้าหกตัน
ช่วงไหนช่วงช่วงหน้าหน้าหนาว
แล้วนี่เป็นรุ่นสองแต่ยังไม่ได้เก็บ คือคาดว่า เอ่ออาจารย์ยังไม่เคยไปนี่รายใหม่รุ่นสยาม
เขาต้องการ เดียวกว่าๆตันกว่า
เขาทำยาส่งส่งส่งบริษัท
เขาสองตันกว่า กว่ากระตัน
อ่าผอ่าผสมยาแล้วก็แพ็คใส่ขวดส่งบริษัท
ฮอร์โมนฮอร์โมน
แกมีความรู้
ฮอร์โมน
พี่มีฐานข้อมูลพวกนี้ไหมคะมีอะไรใครอยู่ที่ไหนอย่างไรไอ้คน
ชื่อไม่คุ้นเลยอะค่ะ
ไม่คุ้นครับ เพิ่งจะผมก็เพิ่งรู้จัก
เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกเหรอ
ครับก็รุ่นหนึ่งแหละเรื่องเนี้ยเพิ่งจะทำคิวไป เมื่อ สักเดือนได้ไหมถึงเดือนไม่ถึงเดือน
อยู่นครปฐมใช่ไหมคะ
อยู่ตรงนี้เองอยู่ตรงนครชัยศรี
เดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงก็เหมือนเรามองจมูกเราก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับมองไม่ค่อยชัด
ไม่เห็น
ส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรจะหลงลืมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ไป
อืม
นะครับเพราะไม่ได้คำนึงถึงเลยในเรื่องของปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยพืชสด
ครับ
แทบจะไม่ค่อยเอามาใช้เลย
มัน
ผมก็เคยทำโครงการปีห้าสองนะครับก็คือไปสอนเกษตรกรในตำบลบ้านยาง ตอนนั้นผมเป็นเกษตรตำบลอยู่ก็เขาก็มีปัญหาในเรื่องการปลูกพริกผลผลิตต่ำ นะครับไร่หนึ่งเก็บไม่ได้หนึ่งตันแต่ผมสามารถสอนเกษตรกรให้สามารถปลูกพื้นที่แปลงทดลองหนึ่งงานได้ สามพันสองร้อย กว่ากิโลนะครับก็ก็ทำได้นะครับโดย เน้นไปที่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก โดยเอาปุ๋ยพืชสดแล้วก็กากตะกอนบ่อแก๊สชีวภาพนะซึ่งมันผ่านการหมักแล้วเนี่ยใส่ลงไปในดินพื้นที่หนึ่งงานนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยโดยวิธีการให้ไปกับน้ำแค่ครั้งละ หนึ่งถึงสอง กิโลโดยละลายน้ำแล้วก็ปล่อยไปตามสปริงเกอร์นะครับ ซึ่งในรอบนั้นใช้ปุ๋ยเคมีไปแค่ สามสิบ กิโลทั้งหมดนะครับ ที่ได้ผลผลิต สาม ตัน ครับ ก็คือเราให้ให้มองว่า พืชมันจะต้องการอาหารแค่นี้ ซึ่งธาตุอาหารต่างๆ มันจะต้องอยู่ในรูปที่ละลายน้ำเท่านั้น พืชถึงจะกินได้ อันนี้มันก็เป็นความรู้ที่เกษตรกรได้ทำแล้วเขาก็
ถ้าไม่ละลายน้ำกินไม่ได้
ยอมรับได้
อยู่ในรูปสารละลาย
แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เกษตรกร มองข้ามปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ไปนะครับ ก็ปุ๋ยเคมีก็แค่เสริมนิดเดียวแค่นั้นเอง นะครับ ก็คืออยากฝากข้อคิดตรงนี้ให้ ครับ อันนี้ซึ่งผมพูดกล้าพูดเพราะว่าผมทำมาแล้ว แต่ว่าการขยายผลเนี่ยมันยาก นะครับ
พูดถึงเรื่องการขยายผลหนูมีเวลาอีกห้านาทีนะพี่ <laughs> ขอถามหน่อยพี่ วันนี้จบแล้วนะ อีกสิ้นเดือนนี้จบเนอะ ถ้าหนูคิดการใหญ่นะ หนูรู้ไม่รู้ว่ามเกษตรหรือมกชเนอะอยากจะขยับภาพพื้นที่ขึ้น วันนี้เราทดลองในหนึ่งกลุ่มนะ นะคะ ผ่านระบบพี่เลี้ยงจะเป็นจะเป็นพี่เลี้ยงที่อยู่ในโครงสร้างภาครัฐ หรือว่าเป็นบริษัทเอกชน หรือเป็นใครที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยเนาะต้องการไปขยับเรื่องแบบเนี้ยในจังหวัดนครปฐมเนาะที่มีข้อเสนอแนะอะไรบ้าง ทั้งไม่ใช่เฉพาะกลุ่มแม่ฉุยนะทั้งหน่วยงานด้วยบนบทบาทของเราเองด้วยนะ เผื่อว่าทางพี่น้อยจะบอกลองอีกสักตั้งหนึ่ง <laughs> สมมุตินะสมมุติว่าเรากำลังคิดเรื่องของพื้นที่จังหวัดนครปฐมวันนี้เราเราอยู่แค่แม่ฉุยเนาะ ซึ่งมีพื้นฐานของการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอยู่ นะคะบนโครงสร้างเดิมนะคะต้นทุนเดิมเนี่ยเราก็ยังมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอยู่เยอะแยะนะหรือว่ากลุ่มอื่นๆนะคะ ทุกท่านเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะทางทางแม่ฉุยนะข้อเสนอแนะถ้าสมมติว่าเราจะลองคิดการขยับต่อ